ครับผม เอ้า สวัสดีครับพวกผมมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับ มี2ทีมนะครับทีมประกายดาวกับสกาวเดือนครับ ปีนี้มาแข่งขันปีแรกครับ ก็
ครับ
น้องนะคะ
ผมก็เสือพันธุ์ฟักแย้มนะครับ ก็มาแล้วก็ทีมเดียวกันครับคือเราก็อยากมาหาประสบการณ์ เรามีแรงบันดาลใจจากการที่ เราเรียนทางด้านนี้อะครับ ก็เห็นความน่าสนใจ ก็อยากจะมาลองแข่งขันดูครับ
สำหรับผมนะครับ ผมมา เพื่อ หาประสบการณ์ เพื่อจริงจังกับชีวิต แล้วก็ ความสนุกที่ได้ทำครับ
ครับสำหรับผมก็มีความชอบด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ประกวดมา ตั้งแต่ม.ปลายแล้วครับ ก็อยากประกวดก็อยากทำงานด้านนี้ต่อครับ